จักรยานที่เบาที่สุดในโลก เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของจักรยานที่เบาที่สุดในโลกนะครับ แต่ว่าต้องมีวงเล็บนิดนึงว่าเรากำลังพูดถึงจักรยาน Disc Brake Complete Bike นะครับที่เบาที่สุดในโลกนะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่าจักรยานที่เบาที่สุดเนี่ยมันมันมีเบากว่านี้แน่นอน แต่ณขณะนี้นะครับ รถที่เป็น complete bike คือสามารถที่จะจิ้มแล้วก็ซื้อสเปคแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น disc brake ด้วยเนี่ย ตอนนี้ครองบัลลังก์ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Canyon Ultimate ซี เอฟ อาร์ สำหรับตัวนี้นะครับ Canyon Ultimate ซี เอฟ อาร์ นะครับ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนจากเดิมเลยนะครับ แต่ว่าทำไมมันถึงเบาขึ้นได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ เขาเป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีเยอรมันนะครับ แต่ว่าใช้พวกคาร์บอนต่างๆ เป็นของคาร์บอนญี่ปุ่นนะครับ เน้นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพ แต่ว่าความแตกต่างของเขาก็คือเป็นแบรนด์จักรยานที่ทำการตลาดแบบขายตรงหรือว่า direct sale เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ไม่เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขายตรงนั้นที่หมายถึงว่าคุณสามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์เขาแล้วก็ไปจิ้มเลยว่าเอาคันเนี้ยแล้วก็กล่องนั้นนะครับ จักรยานคันนั้นก็จะมาถึงบ้านเลย ก็จะส่งตรงไปถึงผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นราคานะครับ ถ้าเทียบกับจักรยานในตัวท็อปเหมือนกันหรือว่าสเปคเดียวกันนะครับ ก็จะถูกกว่าแบรนด์อื่นๆ แต่ว่านะครับ เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยในเรื่องเกี่ยวกับค่าขนส่ง ค่าเดินทาง เรื่องเกี่ยวกับภาษีแวตอะไรเงี้ย บวกลบคูณหารแล้วก็น่าเสียดายสำหรับคนไทยนะครับ ราคาอาจจะไม่ได้แบบว่าแตกต่างถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าหลังจากช่วงโควิดหรืออะไรเงี้ยมีโอกาสได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปหิ้วกลับมาก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบตัวท็อปท็อปเนี่ยปกติ ถ้าจักรยานตัวท็อปในแบรนด์อื่นๆ อย่าง Trek อย่างอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่เลข สี่ ถูกไหมแต่ว่าอย่างของ Canyon นะครับ ตัวท็อปเขาเนี่ยครับยังไม่แตะเลข สาม เลยด้วยซ้ำก็ถือว่าเป็นจักรยานที่น่าสนใจมากเลยนะ มีเพื่อนๆคนไหนใช้ Canyon ไหมครับ แล้วก็ซื้อที่ไหนยังไงอะไรเล่าให้ฟังบ้างนะครับ มีร้านไหนแนะนำก็บอกได้นะครับ หรือว่าต้องไปหิ้วเองก็ให้ความรู้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เลยครับ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกด like กด subscribe ด้วยนะ เอาละมาเข้าเรื่องกัน Ultimate ซี เอฟ อาร์ อ่ะ ซี เอฟ อาร์ นะครับก็ย่อมาจาก Canyon Factory Racing นะครับ ซี เอฟ อาร์ นะครับก็จะไม่ได้มีแค่เจ้าเสือหมอบคันใหม่คันนี้คันเดียวนะครับ แต่ว่า ซี เอฟ อาร์ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ใหม่เป็นป้ายใหม่ของ Canyon ที่จะเอา ซี เอฟ อาร์ เนี่ยไปแปะในตัวท็อปของจักรยานทุกประเภทเลยนะครับ มีทั้งเสือหมอบเสือภูเขารถ downhill คือถ้าเกิดว่าแปะ ซี เอฟ อาร์ นะครับก็คือตัวท็อปเนี่ยพูดง่ายๆครับ ถ้าก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะใช้ เอส แอล แล้วก็มี เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่ามันก็จะชื่อก็จะงงๆนะครับ บางตัวมี X ไม่มี X มีคือก็ตอนนี้เขาก็มีการ remodel ใหม่ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูสเปคของเจ้าจักรยานที่เบาที่สุดคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู line up นิดๆ จะได้เข้าใจ จักรยาน Canyon จะได้เข้าใจมากขึ้นหน่อยนะครับสำหรับ Canyon เอาเฉพาะเสือหมอบหลักๆในตระกูล Race เขาจะมีแค่ สอง ตัวนั่นคือตัว Ultimate Ultimate ก็คือจะรถ all round หรือว่ารถไต่เขานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัว Aero ก็อย่างที่ชื่อบอกเลยครับว่าจะเป็นรถแบบว่าเสือหมอบสไตล์ Aero จ๋าเลยนะครับแต่ว่าที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับก็คือเจ้า Ultimate แล้วก็ต่อด้วย ซี เอฟ อาร์ ตัวนี้น่าทึ่งมากเลยเพราะว่าทุกอย่าง แม้แต่โมที่ทำเฟรมตัวนี้นะครับเป็นโมเดิมนะแต่ว่าน้ำหนักลดไปจากเดิมเยอะมากทำให้กลายเป็นจักรยาน Factory วงเล็บ Disc Brake ที่เบาที่สุดในโลกณขณะนี้นะครับเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนผมเพิ่งทำ บี เอ็ม ซี นะครับที่เป็นจักรยานที่เบาที่สุดในโลกณตอนนั้นตอนนี้ถูก Canyon เนี่ยขึ้นตำแหน่งแทนไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจาก สอง อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าเฟรมนี้นะครับเป็นเฟรมเดิมเลยแต่ว่าเขาสามารถที่จะทำให้มันเบาขึ้นนะครับแล้วก็แถมเป็นรถที่เบาที่สุดในโลกเลยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของคาร์บอนนะครับเขาใช้คาร์บอนตัวใหม่ที่เรียกได้ว่ามีน้ำหนักน้อยกว่าเดิมนะครับเป็นคาร์บอนสองแบบก็จะมี High Modular Carbon ก็จะเป็นคาร์บอนที่สามารถเรียกได้ว่าให้ตัวได้นะครับแล้วก็ stiff แข็งมากเลยแล้วก็เป็นคาร์บอนเป็นคาร์บอนที่ High Tension นะครับก็คือคาร์บอนที่แข็งกระด้างนะครับสองอย่างนี้ผสมกันทำให้ได้รถที่ทั้งแข็งแล้วก็ทั้งเบาด้วยนะครับเขาบอกว่าความหนาของคาร์บอนตัวนี้หนาประมาณกระป๋องโค้กเท่านั้นเองครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องของ Layup ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ Ultimate นะครับก็ยังเป็นการวางแผ่นคาร์บอนด้วยมือเหมือนเดิมแต่ว่าเขามีการคำนวณเรียกได้ว่าแผ่นคาร์บอนใหม่ทุกแผ่นนะครับก่อนหน้านี้ก็คือแค่วางแผ่นคาร์บอนลงไปนะครับแต่ตอนนี้คือมีคำนวณวางว่าเออมันสามารถที่จะเกยกันได้มากสุดแค่ไหนนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปให้หมดนะครับให้แผ่นคาร์บอนเนี่ยเกยกันเท่าที่จำเป็นที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นคาร์บอนเกรดที่สูงขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนั้นนะครับจะมีเรื่องของสีอะไรต่างๆด้วยนะครับที่เรียกได้ว่าคำนวณกันทุกกรัมเลยนะครับให้ออกมาเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยใช้โมเดิมเลยนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยเรามาดูน้ำหนักดีกว่าสำหรับ Ultimate ตัวเก่าเนี่ยเฟรมหนัก เจ็ดร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยน้ำหนักแค่ หกร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับหายไปเยอะมากเลยนะครับทั้งที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับหน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าน้ำหนักหายไปเยอะเลยทีนี้มาดูตะเกียบบ้าง สามร้อยสามสิบห้า กรัมตัวใหม่นะครับ สองร้อยแปดสิบห้า กรัมโหน้ำหนักหายไปอย่างเยอะเลยนะครับเพียงแค่เปลี่ยนเรียกได้ว่าวัสดุที่ใช้เท่านั้นเองทำให้ Ultimate คันนี้นะครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็คือ หกจุดสอง กว่ากว่ากิโลกรัมเท่านั้นเองกลายเป็นรถ Disc Brake Production หรือว่าบ้านเราเรียกว่ารถ Complete นะครับที่เบาที่สุดในโลกณขณะนี้ครับผมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าที่บอกว่าเจ้า Canyon เนี่ยครับราคามันถูกกว่าชาวบ้านมันถูกกว่ากันเท่าไหร่ยังไงเรามาดูดีกว่านะครับสำหรับในรุ่น Ultimate นะครับตัว ซี เอฟ อาร์ ตัวนี้หรือว่าตัวท็อปเนี่ยเขามีแค่ สอง สเปคเท่านั้นเองที่เป็น Complete Bike นะครับสเปคแรกนะครับตัวท็อปเลยก็จะมาพร้อมกับ Group Set ที่เป็น Campag อี พี เอส นะครับหรือว่า Campag ไฟฟ้า สิบสอง Speed สิบสอง Speed นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับล้อเป็น ดี ที Swiss พี อาร์ ซี Anniversary นะครับ น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม กรัม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเรียกได้ว่า ตัวไม่ท็อป แต่ว่าผมดูสเปคแล้วมันก็สุดจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มาพร้อมกับ Dura-Ace ดี ไอ ทู น้ำหนักก็จะหนักกว่ากันนิดหน่อยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ สิบเอ็ด speed ล้อที่ให้มาก็จะเป็นล้อ เอ อาร์ ซี หนึ่งพัน นะครับของ ดี ที Swiss เหมือนกัน แล้วก็ยังมีหลักอานของ Schmock อีกด้วยนะครับ ตัวที่เป็น สิบเอ็ด Speed Dura-Ace นะครับก็จะหนักกว่ากันประมาณเกือบๆนะครับ เกือบๆสามร้อย กรัม เอาละมาดูราคากันดีกว่านะครับ หลายคนก็คงจะสงสัยว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวท็อปที่มาพร้อมกับ สิบสอง Speed Campact นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตีเป็นราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณแป๊บนึงขอคำนวณก่อน อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับ อยู่โดยประมาณนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่มาพร้อมกับเกียร์ Dura-Ace นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น โหไม่น่าเชื่อนะครับ รถตัวท็อปสเปคท็อปแบบนี้ ดูราคาแล้วแบบโอ้โหสองแสนกว่าไม่ไม่แตะสามอะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อื่นอย่างที่บอกว่ามีแตะสี่แน่นอน ก็ดูว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่เรียกได้ว่าอาจจะหลังโควิดได้มีแนวทางเดินทางหรืออะไรนะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับแบรนด์นี้ Canyon แต่สำหรับตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้ว่าที่ไหนเขามีก็ลองพิมพ์บอกเพื่อนๆคนอื่นก็ได้นะครับ ว่าในบ้านเราไปหาดูหาซื้อได้ที่ไหน นั่นก็เป็นเนื้อหาของวันนี้นะครับ Canyon Ultimate ในรหัสใหม่ ซี เอฟ อาร์ Canyon Factory Racing ซึ่งเบาที่สุดในโลกแล้ว หกจุดสอง กิโลกรัมกว่าๆนะครับ ถือว่าเป็นรถ Complete Bike Disc Brake ที่เบาที่สุดในโลก วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ